วอลเลตแทงผู้ไร้พ่ายสกิลแรกพายุสงครามปล่อยพายุสร้างความเสียหายและดูดกระสุนรอบตัว สกิลติดตัววอลเลตโจมตีหรือได้รับความเสียหายจะเพิ่มความกระหายทีละ 5 หน่วย เมื่อครบ 100 หน่วยจะกลายร่างยักษ์ย้ายเพิ่มการโจมตี ดาบและกระสุนจะใหญ่ขึ้นมาก เครื่องประดับแนะนำเครื่องรางเพชรแหวนขนนกปีก buff ที่จำเป็นความเร็วการยิงการเพิ่มขนาดการโจมตี วอลเลตสกิลไม่สามารถกันธาตุอาวุธเลเซอร์ และการโจมตีใกล้ได้ไม่ได้เป็นอมตะ แต่จะเพิ่มการป้องกันและดูดกระสุนเท่านั้น วอลเลตเป็นแทงแนวหน้ารับ damage ทำ damage ดูดกระสุนได้อย่างดี ยิ่งวอลเลตรับความเสียหายยิ่งทำให้เข้าสู่โหมดกระหายเลือดได้ไว ไม่ว่าจะเล่นเดี่ยวหรือทีมเป็นตัวจบ fight ได้ไว บอสตายง่ายเล่นเพลินๆเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่แนะนำเลย วอลเลตรับประกันความสนุกไม่ต้องเติมซื้อแล้วไปมันหาแต่